ว้าย
มาเอ้ยเอาไป
ไป เอามาขึ้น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 
ขึ้นมาขึ้นมาเลย
ขึ้น มาขึ้นเลย
เร็วสีสิง
ได้อยู่มาขึ้นมาขึ้น
จะพาซิ่งไป
รถมันแรง
จับไปดีเด้อ
ไอ้นก นกเองต้องทำมันเก่งแขนดีๆนะโอ้โอ้ยแม่ละ เก่งเบิด
น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่
เออ
อันนี้ทุกคนร้องผิดหมดเลย
แม่นคู่ กัน
ทุกคนจะร้องผิดหมดที่ให้เฮา
ได้หูจักได้ฮัก
น้อยใจในโชคชะตาที่ให้เฮาเกิดมาเด้อ
ที่
เออทุกคนที่ร้องที่เฮาเกิดมาตลอดเลย
เอามันกะไว้เนาะ
นี่ยาขาน
น้อยใจ
อย่าขาดอย่าขาด
ในโชคชะตาที่ให้เฮาเกิดมา
เป็นห่วงหลาย ย่านนั่น อะไรอ่ะ
บ่แม่นคู่
เดี๋ยว
กันอ้าวสวัสดีลูกสวัสดีครับ
อ้วนมาผู้ใด ตำรวจมามา
ใครโอ้ทิวเหรอ
อ๋อเจ้าทิวเหรอ
มาใครเนี่ย
สวัสดีครับ
มาไป
บีมากกบีพอดีผ่านมาเสือหานแมวเห็นเสืออะไรก็เลยเข้ามานี่
ใช้บี ไว้มันสูงดี
ว่า
ครับ
มึงเขาเขามาเขา
อันพอดีผมล่ามาแล้วปริญญาพอดีครับ
เขาฟ้ามามีหาพันมาเนี่ยเสียเงินเขาฟ้ามาด้วย
ฮะ เดี๋ยว
อันนี้เพื่อนผมครับนี่เขารู้จักดีอยู่แล้ว
อ่า
น้องทิวน้อง
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ทิว
ไหนยี่ใช่ล่ะ เมียไหมอันอันผู้สาวไหม
เออภาษาเราในรถในรถ
โอ้ได้รถพวกออกมาสิ
บอบอบอ
เพื่อนผมทั้งสองคนเรียนมาด้วยกันทั้งสองคนแต่ว่าแต่ว่าบีนี่จะอยู่ห้องเดียวกับผม แต่ว่าไอทิวนี่จะอยู่อยู่คนละห้องเพราะ
อืม
นู่นนู่นนั่งคุณ
คือไอคิวสมองคนละอย่างกัน
นั่งคุณ
ไม่ใช่ผมฉลาดนะ มันฉลาดผมโง่ เออเอามึงกลับมาบ้านบ่
พอดีผ่านมาเสือ แมนมารับปริญญา
เขาล่าจากมือลูก
ปริญญาไปเลย
เอ่อ
บี
ผมก็ก็คือล่าออกมาแล้วคือกลับไปเลือกตำแหน่งอีกวันที่ยี่สิบแปดนะครับ
รับปริญญาผู้ใด
รับปริญญาเจ้าของนั่นแหละ
โอ้นี่ครับเก่งมากทั้งรับปริญญาทั้งเรื่องที่จบในสิบ
อ่า
มึงจบปีไหน
อันใด
จบปีไหนในเออตำรวจ
ตำรวจ นี่แหละสิ้นเดือนนี่แหละ
นี่
ยี่สิบแปดไปบ่
สุดยอดแต่ว่า
เพราะว่า
มีเวลาไปดิ
กินข้าวนำกันนะครับวันที่ยี่สิบเก้าครับ
ครับครับนี่นี่กินเขาหนูก่อนนี่ครับ
ครับ อ๋อครับ
นั่งคุยกันก่อน
เลี้ยงญาติมือเอินญาติ
โอ้วันนี้พี่น้องหลายเลย
กูมาจากงานเมื่อวาน
เออ
กูมาจากงานกูเลยมาแวะนี่เลย
โอ้
ไปงานหลายมือบ่ได้มานอนบ้านนักเทีย
เออ
ตำรวจมาหานะกูว่ามันรถผู้ใดบางหันว่ามันรถ
ควรแบบที่
เออ
อ้ายกู
ว่ามันรถของอัน
สวัสด
คีรับ
ทิว เฮ้ยมีลำโพงเสยติ
ไม่ได้อยู่โดนเด้แบบไม่ยามเสือมาทักทายเสือครับผม
เฮ้ยไป กินเอาน้ำกันก่อน
เออคันไปคันคันว่าอยู่โดนคันสิไปก็ไปรถคันคันคันว่าได้โตนหมู่คันว่าคิดว่าหมู่คิดฮอดน่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ เดินทาง เออ
ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกคันสิไปก็ไปเลยก็ได้ใส่บี
เออครับ โอ้ย
บนลงมา
ยังไงเนี่ย
ไป
บี
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
เป็นไง คือโบลงรถ คือโบลงรถ
ลงแล้วนี่ดี
มาขอกล้องดู
เฮ้ยเอา
มา
เอา
อันนี้เพื่อนผมครับ <laughs> อันนี้ก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่ง อันนี้คือบีแฟนทิวนะครับ ก็ส่วนมากเราจะอยู่ห้องด้วยกันใช่ไหม เออ แล้วไอ้ทิวไอ้ไอ้ไอ้อันนี้เพื่อนผมครับผมสามารถกอดได้นะครับ กอดได้กอดได้
แต่ว่ามึงอ่ะบ่อยู่
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> ส่วนมากส่วนมากผมกับ กับบีอยู่ห้องเดียวกัน แต่ทิวมาอยู่คนละห้อง แล้ววันหนึ่งปั๊บ มาสอยเพื่อนผมไปเลย
อ่า
เราเป็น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 เพื่อนกันทั้งหมดนั่นแหละ โอเคครับพี่น้องมันดึกแล้ว มัน ค่อนข้างที่สิมืดแล้ว มันไม่เห็นแล้วนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่โอ้ไม่ลดเลยคน เกือบหมื่นอ่ะ เกือบหมื่นบลดเลยที่เขามาเบิงโดนโดนเทียสิกลับมาบ้าน